สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Maew flower model วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบของดอกบัวบูชานะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรสีทึบนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบสี่นิ้วนะคะ เราก็จะพับมุมปลายแหลมลง ให้เท่ากันนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานสี่ก่อนนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ แล้วก็คล้อง ต่อไปเราจะมาพับฐานแปดนะคะ เราจะเริ่มเส้นตรงนี้ก่อนนะคะ พับ วนขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะวนด้านขวานะคะ เมื่ออยู่ในลักษณะนี้แล้ว แล้วก็ เส้นนี้สอดนะคะ เส้นที่เหลือเป็นกากเพชรอยู่ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ เราก็จะจะจับริบบิ้นสี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมีริบบิ้นอยู่ข้างล่างสี่เส้นนะคะ แล้วก็ ทิ้งริบบิ้น เส้นที่อยู่ด้านล่างลงนะคะ แล้วเราก็ หยิบริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ แบบนี้นะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทิ้งริบบิ้นเส้นที่อยู่ ด้านล่างสุดลงไป แล้วเราก็หยิบริบบิ้น ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ทำเหมือนเดิมนะคะริบบิ้นที่อยู่เส้นล่าง ทิ้งลงไป แล้วเราก็หยิบ ขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะเส้นสุดท้ายนะคะเราก็ทิ้งลงไป แล้วก็หยิบขึ้นมา ก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นนะคะ เราก็ทิ้ง เส้นที่สี่ลงไปนะคะ ริบบิ้นก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ ประมาณแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการสอดนะคะเราก็จะหยิบเส้น เส้นนี้สอดก่อนนะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ ต่อไปก็เส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าช่องเดียวกันแต่จะทะลุ ช่องที่สองนะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเข้าช่องเดียวกันแล้วก็ ทะลุช่องที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ถ้าใครจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะต่อไปเราก็ จัดให้กระชับเสร็จแล้วเราก็ถือขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจับริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะคะต่อไปเราก็จะ ข้ามสามนะคะ เราก็จะจับ เส้นนี้นะคะ ที่อยู่ใกล้นิ้วโป้งเรา เราจะพาดมาสามนะคะ หนึ่งสองสามนะคะที่บอกว่าพาดมาสาม หนึ่งสองสามนะคะ ต่อไปก็เส้นที่สองนะคะเราก็จะลงช่องนี้ ต่อไปเส้นนี้เราก็จะลงช่องนี้นะคะ ต่อไปเส้นนี้นะคะเราก็จะลง ลงช่องนี้ ก็จะเป็นลักษณะสี่เส้นอยู่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเราก็จะพาดมา พาดมาในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะสามเส้น ทีนี้ก็จะเป็นสามเส้นแบบนี้นะคะ เราจับเส้น ที่หนึ่งเส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ เราก็จะสอดช่องนี้ แล้วก็จะทะลุช่องนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดช่องนี้ แล้วก็ทะลุช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดให้กระชับนิดนึง เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมานะคะ เราจัดให้กระชับแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นนะคะ คือสอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ โดยการวนขวานะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สอง อุ้ย ขอโทษค่ะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ วนขวานะคะ สอดให้หมดทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาอีกทีนะคะ เราก็จะมาสอดทำกลีบ ดอกบัวนะคะ เส้นที่เรา จับนะคะ คือตรงนิ้วโป้งเรานะคะ เราก็นับไปตรงนี้นะคะ เราก็นับหนึ่ง หนึ่ง สองนะคะ หนึ่ง สองนะคะ เราก็เอาเส้นนี้ เส้นที่ตรงนิ้วโป้งเรา สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ที่ ที่เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองนะคะ เราก็จะสอด เราก็จะทะลุ ทะลุช่องตรงที่เราเส้นที่เราสอดนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะทำตำหนิตรงเส้นที่เราสอดให้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็เส้นที่สองเลยนะคะ เส้นเส้นที่สองเราก็จะเข้า ช่องถัดไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีริบบิ้นเส้นแรกที่เราสอดแล้วก็ช่องถัดไป เราก็สอด ก็จะทะลุ ช่องถัดมานะคะ เราก็ดึง แต่เราอย่าเพิ่งดึงให้ให้แน่นนะคะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ เส้นที่สามก็จะเป็นช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทะลุ ช่องถัดมาเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะตามแนวริบบิ้นที่เรียงอยู่ด้านในนะคะ สอดเลยนะคะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งดึงให้แน่นนะคะ เพื่อว่าเราจะได้มองเห็นช่องข้างในนะคะ อุ้ย ขออภัยด้วยค่ะ บ้านติดถนน อ่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อ่า เราก็จะตามหาว่าเอาเส้นที่หนึ่งที่เราทำตำหนิไว้นะคะ คือเส้นนี้นะคะ เราจะดึงเป็นเส้นแรกนะคะ เราจะดึงแล้วก็เส้นที่สอง ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ในขณะที่เราดึงแล้วก็ใช้มือจัดระเบียบช่วยด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และเมื่อเราจัดระเบียบแล้วนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นในลักษณะเราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ เราก็จัดกระชับอีกรอบนึงนิดนึง อ่า ริบบิ้นเราก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทุกคนจับเส้น มาเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้น ที่อยู่ตรงหน้าเราเส้นไหนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับไปด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดช่วยนิดนึงนะคะ พับไปด้านบนแล้วก็ บิดริบบิ้น แบบนี้นะคะ พับไปด้านบน แล้วก็บิดริบบิ้น เดี๋ยวเราก็จะสอดช่องนี้นะคะ เราจะสอดวนขวานะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะบังคับให้ออก ช่องนี้นะคะ ในขณะที่เราดึงแล้วก็ใช้นิ้วเรากด กดตรงนี้นะคะ กดช่วยดันกลีบ อันนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่เส้นที่สองนะคะ วนขวานะคะ เราก็จะพับริบบิ้นลง เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ดันริบบิ้นขึ้นนะคะ แล้วเราก็บิด แบบนี้นะคะ เราก็จะสอดช่องถัดไปเลยนะคะ ก็จะออก ช่องนี้ เราก็จะสอดในลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดันริบบิ้นขึ้นไป แล้วก็บิดริบบิ้น แล้วก็จะสอด ช่องถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมทุกเส้นนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราก็มาจัดระเบียบก่อน กลีบไหน ไม่เท่ากันบ้างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำฐานนะคะ ฐานก็คือจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเริ่ม เส้นที่อยู่ตรงหน้าเราคือเส้นตรงไหนก็ได้นะคะ เราก็พับในลักษณะโค้งเข้ามาแบบนี้นะคะ โค้งเข้ามาแล้วเราก็จะสอดช่องถัดไปนะคะ เราก็จะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ตรงช่องนี้นะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะ นั่นก็คือแหนบนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้จะโค้งเข้ามาสอดแล้วก็จะออก ช่องถัดไปนะคะ นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปเหมือนกันค่ะ โค้งเข้ามาสอด ให้โผล่ช่องถัดไปนะคะ นี่ สอดไปให้ครบทุกเส้นนะคะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะ เหมือนกันทุกเส้นนะคะ โค้ง แล้วก็สอดนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาจัดระเบียบนะคะ แล้วก็มาดูกลีบฐานดอกกลีบดอกบัวนะคะ ว่าเออสวยไหมเท่ากันไหมนะคะ ถ้ากลีบไหนเราไม่เท่ากัน เราก็ใช้มือดัน ดันได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ ถ้าใครถนัดแล้วเราก็ตัดริบบิ้นอยู่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสาม นิ้วก็ได้นะคะ สามสิบสาม สามสิบสี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ดอกบัวบูชา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ